ารถสอนตัวเองได้ว่าถ้าเราเป็นลูกกษัตริย์ต่อไปเราก็ต้องเป็นกษัตริย์และเราต้องไปฆ่าคนทำบาปกรรมตกนรกหมกไหมไม่เอาดีกว่ายอมเป็นคนบ้าใบ้ ง่อยเปี้ยเสียขา เราอะคิดดูแล้วกันเกิดมาเป็นลูกกษัตริย์อะแต่ เราไม่อยากเป็นกษัตริย์ นี่คือเตมีใบ้นะ พระเตมีอะที่เรายกย่องสรรเสริญกราบไหว้พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เพราะว่าพระชาติที่ท่านสั่งสมมาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับคนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าท่านต้องบำเพ็ญบารมีมาเยอะมาก อย่างน้อยก็ยี่สิบอสงไขย แสนมหากัป สมณโคดมของเราเนี่ยนะครับถ้ายุคต่อไปอายุขัยมนุษย์เรา แปดหมื่น ปีนะครับก็คือพระศรีอริยเมตไตร อันนั้นคือสัทธาธิกะนะครับบำเพ็ญบารมีมาถึงแปดสิบอสงไขยแสนมหากัปแต่แต่ยุคเราเนี่ย ก็คือพระสมณโคดมนะครับเจ้าชายสิทธัตถะอดีตชาติเนี่ยบำเพ็ญบารมีมาเอาแค่ชาติพระเตมีใบอ่ะนึกเถอะตัวเราอ่ะเราอ่ะที่ต้องไป ทำบาปทำกรรมอ่ะเรายอมไหมล่ะที่จะเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาขนาดไหนขนาดที่เรียกว่า เสด็จพ่ออ่ะเอางูอ่ะเอางูเนี่ยเลื้อยมาจะฉกเตมีอ่ะจะฉกเตมีคือไม่เชื่อไม่เชื่อลูกลูกเกิดมาเนี่ยงามนะพระเจ้าสั่งสมบุญบารมีมาเยอะนะครับเกิดเป็นเตมีอ่ะก็รูปงามใช่ไหมครับแต่ไม่คิดว่าจะเป็นคนบ้าไม่คิดว่าจะเป็นคนพิการเสียขา เอางูเนี่ยมาแบบจะฉกอ่ะเลื้อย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 มาเนี่ย ไอเราเห็นงูเป็นไงอย่าว่าแต่งูเห็นแค่แมลงสาบแล้วก็ร้องแล้วแล้วก็วิ่งแล้ว เต็มไม่บอกถ้าตายชาตินี้ยังดีกว่าเป็นกษัตริย์ต้องไปฆ่าคนยอมโอ้ย งูปล่อยมา เสด็จพ่อไม่ยอมแพ้ เอาเพชฌฆาต ถือ <laughs> ถือ สัตตาวุธจะฆ่าเลยเตมีแกจะตายแล้วนะคนเราต้องรักกลัวตัวกลัวตายถูกไหมครับรักตัวกลัวตายเตมีใบก็ไม่ขยับไม่ไหวติงยอมตายไม่ยอมที่เป็นกษัตริย์ อะไรอีก ถ้าแกไม่กลัวความตายก็เอาสตรีแล้วกัน ผู้หญิงสวยๆเนี่ยแก้ผ้าเลยนะครับแก้ผ้าเนื้อหนังมังสาเนี่ยนะครับ